สวัสดีครับวันนี้วันที่ 14 นะครับ สิงหาคม 2568 ครับ วันนี้เราจะมารีวิวตัว ชุดแปลงครับ แปลงด้านหน้านะครับ สำหรับรถซีรีส์2นะครับตัวนี้ ซีรีส์2อันนี้เป็น ซีรีส์2ของบูมนะครับ จากซีรีส์2ก็เปลี่ยนมาเป็นซีรีส์3นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูนะครับว่าข้างหน้าเนี่ยมันมีอะไรที่มันแตกต่างกันบ้างนะครับที่ เวลาเรา มีรถซีรีส์2อยู่แล้วเนี่ยไม่อยากจะต้องซื้อบอดี้ใหม่นะครับก็แค่ เปลี่ยน โฉมมันนะครับราคาแค่ 1,690 บาทนี้ รหัสก็คือ BRX02398 นะครับตัวนี้จะมีให้ครบเลยนะครับสามารถเปลี่ยนได้นะเดี๋ยวดูนะมีอะไรบ้างครับก็คือ1ก็ฝากระโปรงครับฝากระโปรงเขาจะมีเปลี่ยนให้เป็นแบบฝากระโปรงแบบเรียบๆนะครับ สำหรับซีรีส์2ก็จะมี ทรงมันก็จะมีแบบคล้ายๆเป็นปุ่มน็อตขึ้นมานะครับอันนี้ก็ถ้าเป็นซีรีส์3เนี่ยมันจะเรียบๆนะครับก็1ที่เขามีมาให้ในถุงนะครับมีฝากระโปรงครับ2ก็คือกระจกมองข้างยางนะครับถ้าเกิดเป็นซีรีส์2เนี่ยก็จะเป็นกระจกทรงกลมนี่ครับถ้าเป็นซีรีส์3ก็จะเป็นกระจกทรงเหลี่ยมๆนะก็มีอยู่ให้ ในชุดแล้วนะครับ หลังจากนั้นก็จะมีตัว ด้านหน้านี้นะครับตรงนี้ ด้านหน้านี้เนี่ยก็จะเป็นซีรีส์2ก็จะเรียบๆนะครับมีแค่ไฟเลี้ยวกับไฟหรี่นะครับแต่ตัวซีรีส์3ก็จะมีโคมไฟด้วยนะครับ แล้วก็จะมีไฟ นี่จะอยู่ด้านข้างแบบนี้นะครับ ก็ชุดนี้เนี่ยเขาก็มี เปลี่ยนให้นะครับแล้วก็จะมีตัวโคมไฟนะครับโคมไฟเนี่ยก็จะมี แล้วก็เลนไฟก็จะเป็นแบบนี้เลยครับ ก็เราก็ถอดอันนี้ออกได้นะอันนี้มันถอดได้ แล้วก็แปะนี้เข้าไปนะครับส่วนกระจังหน้าเนี่ยตัวซีรีส์2จะเป็นกระจังแบบนี้แล้วก็มีไฟอยู่นี้เขาก็จะมีชุดกระจังนี้ให้นะครับ แล้วก็ทั้งแผงเลยนะครับอยู่ข้างในเนี่ยมีมาให้ด้วยพร้อมกับตะแกรงสแตนเลสด้านในด้วยนะครับมีมาให้ หลังจากนั้นก็จะมีตัวคอนโซลครับ คอนโซลด้านในรถเนี่ยของซีรีส์3เนี่ยกับ2เนี่ยก็จะต่างกันนะครับตัวคอนโซลเนี่ยมันจะ ถ้าเป็นซีรีส์3เนี่ย มันจะโล่งๆนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นซีรีส์2เนี่ยมันก็จะค่อนข้างจะแบบมี พวกหน้าป่งหน้าปัดอะไรเนี่ยมันจะทึบกว่าตัวซีรีส์2นะครับ ตำแหน่งเกียร์ตำแหน่งเบรกมือเนี่ยก็เหมือนกันนะครับตัว เบาะ3เบาะเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็ เปลี่ยนเฉพาะคอนโซลนี้ก็เหมือนซีรีส์ จาก2มาเป็น3นะครับแล้วก็จะมีตัวสติกเกอร์ให้นะครับแล้วก็มีตัวน็อต สำหรับยึด ตัว body นะครับมาให้เพิ่มด้วยนะครับ ก็ สำหรับท่านที่มี2อยู่แล้วนะครับอยากจะ ประกอบเพิ่มนะครับเพื่อความสนุกสนานนะครับแล้วก็จะสามารถที่จะแปลงหน้าเป็นตัวซีรีส์3ได้เนี่ย ก็ ชุดนี้เลยครับ BRX02 398 นะครับครบเลยนะครับถ้าเกิดซื้อแบบเป็นเซตอย่างเงี้ยคุ้มกว่าที่จะมาซื้อแยกเป็นชิ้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 นเนี่ยนี่มันมีทั้งลงทั้งเลนมีก็คือครบเลยนะครับ คุ้มกว่านะครับ ก็ขอบคุณนะครับที่มาติดตามช่องทางของเรานะครับของเราจะมี Facebook YouTube Instagram เว็บไซต์นะครับใช้ชื่อ RC Scale Thailand นะครับตัวเว็บไซต์เราก็ชื่อ rcscalethai.com นะครับ rcscalethai.com นะครับตัวเพจ Facebook ก็ RC Scale Thailand นะครับ ตัว YouTube ก็ RC Scale Thailand นะครับแล้วก็ Instagram ก็ RC Scale Thailand เหมือนกันนะครับ แล้วก็ Line นะครับ Line ผมก็ HD Alien นะครับถ้าเกิดว่าเข้าไปดูเว็บเนี่ยที่แปลสินค้าเป็นภาษาไทยเสร็จแล้วเนี่ยก็สามารถที่จะ inbox มาในเพจ Facebook หรือว่า Line มาก็ได้นะครับ Line ID นะครับ HD Alien นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าอยากจะมาชมสินค้านะครับก็โทรมานัดก่อนนะครับเบอร์โทรศัพท์นะครับ 0814911989 ครับผมเอครับสวัสดีครับ จุก